ครับสวัสดีครับวันนี้มีต้นไกรมานำเสนอเป็นบอนไซไกร เป็นไกรใบแดงครับ ต้นแรกนี้ถือว่าต้นใหญ่พอสมควรครับ ต้นนี้ ใครสนใจอยากนำไปปั้นต่อก็ปล่อยที่700 บาทรวมส่งเท่านั้นครับ700 บาท ต้นใหญ่ๆ ขึ้นกิ่งหนึ่ง กิ่งสองไว้แล้วแต่กิ่งหนึ่งนี้ เฉียงแล้วไม่แตกต้องทาบครับทาบก็ใกล้ติดแล้วครับ คิดว่าน่าจะติดอยู่ครับ ต้นนี้700 บาท รวมส่งสนใจ นำไปสร้างต่อก็ทักได้ครับ มาถึง ต้นที่สอง ต้นนี้ก็เป็นไกรเช่นเดียวกันครับ ไกรใบแดง ต้นนี้300 บาทรวมส่ง ตอนนี้ริดใบกำลังแตกใบถ้าแตกใบอ่อนนี้จะ แตกใบสีแดง สวยงามมากครับ ต้นนี้300 บาทรวมส่งให้เลยครับ โคนใหญ่ๆครับโคนซูโม่ นำไปเลี้ยง แค่เล็มใบให้แตกยอด พอใบแก่ก็เราก็รีดใบแตกยอดอ่อนสีแดง สวยงาม นำไปเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางบอนไซก็จะสวยงามมากครับ มาดูต้นต่อไปกันเลยครับต้นต่อไปนี้เป็นต้นกร่าง ต้นกร่างต้นนี้ เพิ่งริดใบกำลังแตกยอดอ่อนสีแดง ต้นนี้เป็นต้นกร่าง ใบก็จะแดงๆครับต้นกร่าง ต้นนี้สนใจก็ ปล่อยที่270 บาทรวมส่งให้เลยครับต้นนี้270 บาทเท่านั้น ต้นกร่างใบแดงๆ พอใบแก่แล้วก็รีดใบ แตกยอดก็จะสวยงามดีครับ ครับนี่นำเสนอ3ต้น สนใจต้นไหนก็ทักมาคุยกันได้ครับ ทักมาที่แชท ลุงศักดิ์ภูผาลาเป็นภาษาอังกฤษ SUNKSAK หรือจะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ ครับสนใจทักได้เลยครับ สนใจต้นไหนก็ทักมาได้ครับสวัสดีครับ